สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับผมผมมาติดตามและชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผม เมื่อกี้จะพามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผมมาค่ำคืนครับผม ใส่เบ็ดไว้แล้วครับผมก็จะพามายามครับผมคืนนี้ครับผมเป็นเงี้ยปลากับเงี้ยเขียดนะครับ ไม้ก็จะเป็นข้างตึกห้างเนี่ยครับผมนี่ตึกห้างครับผมไม้เก่าไม้เดิมเฮาในไม้มานครับผม <laughs> เมื่อตอนน้ำขึ้นใหม่ๆใส่เพิ่นแล้วนะครับ กินแล้วกินตามตูดนะครับ นี่ก็ ใส่เงี้ยปลากับเงี้ยปลาประมาณสามสิบหลังครับ แล้วก็เงี้ยเขียด เจ็ดสิบครับผม เดี๋ยวไปติดตามเมืองผลงานน้ำกันเลยครับว่าสิได้หน่อยได้หลายหรือสิมี มีปลากินบ่ก็ยังบ่รู้เลยครับน้ำลงไว้ขนาดครับผมประตูน้ำเริ่มเปิดแล้วครับผมน้ำยุบปุ๊บบูบเดียวเลยครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแหล้วครับผม สิเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปคือเก่าล่ะครับผม <laughs> เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับผมพาพี่พาน้องมาลุ้นเบ็ดกันครับผม มาซำใดก็ยังบ่รู้ดอกครับผมมื้อนี้ จักสิได้จักโลยังบ่รู้ปลาก็มีเสียงหุบอยู่เด้ครับพี่น้อง เฮ็ดกับเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับผมเฮ็ดแบบเรียบง่ายครับผมถ่ายแล้วก็ เอาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเงียป่าก่อนเลยครับผม เงียป่ากับไปหามากัดมันใส่ด่างครับผมในคลองก็ได้ เลยได้มาสามสิบ สามสิบหลัง เบ็ดมีสี่สิบไปได้ไปสามสิบครับผม สิได้บ่เนาะครับเนาะนี่ส่งเงียบแล้วครับผมปลาก็อยากตายได้ก็ปล่อยไป ตายก็ปล่อยเลยครับผม เดี๋ยวมันกินเองนะปลามันสิกิน อืม หล่อนก็มีครับผม เงี้ยปลานี่บ่ค่อยหล่อนมาเลยครับเงี้ยปลากระเดิดได้ครับพี่น้อง บ่แม่นปลาเข็งนะครับปลากระเดิดครับโอ้หล่อนครับผมว่ามีเงี้ยมาเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง โอ้ อืม อืม ไม้เก่า อืมมันละตาย ไม้เก่าสิมานปานใดครับมื้อนี้ เงี้ยปลาก็ยังบ่เอาเลยครับผม <laughs> ปลาก็ ตายแล้วล่ะ <laughs> เอายังไงครับหลังนี้เอา เห็นขั้นยึกยักยึกยับโอ้ยปลาดิ้นครับผมปลากระเดิดร้อยเลน ว่ามันนำแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยนี่กินจนหลอนเนี่ยดึงเม็ดจม อ๋อนี่หลังนี้ยังไงเนี่ยพี่น้องอยู่บน ของครับ เอ้า หลังนี้อยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง โดนนะครับผม โดนนะครับผม มาแล้วครับผม ตัวแรกครับ เหยื่อปลาครับผม ตัวแรกตัวแรกตัวแรก อุ้ยพันบัวพันบัว บัว โอ้ยงามอยู่ครับผมเข่าหิมปาก งามอยู่แล้วครับพี่น้อง ใส่ได้แล้วครับผม โตป๊อกๆครับปลาตัวใหญ่ ปลาป๊อก เหยื่อปลาได้นะ เหยื่อปลา มาละตัวนึงครับผมเหยื่อปลาครับผมสามสิบหลัง <laughs> ได้ละตัวนึง โอ้โหหลังนี้หมอบครับหลังมันหมอบครับพี่น้อง หมอบครับหลังนี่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  อยู่บนน้อยครับพี่น้อง โอ้ยพันกว่าอย่างลูกอุ้มครับพี่น้อง มีโยกมีโยกครับพี่น้องมีโยกอยู่บนน้อยโยกนี่โยกอีหยัง โยกอีหยังของเจ้า อยู่วะโอ้อยู่อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่ วันมาอยู่เหรอครับพี่น้อง คือมิดเงียบเงียบเงียบครับพี่น้อง วันมาอยู่นะครับพี่น้อง มาละสองครับตัวสองครับผมพันพันหยาครับผมพันหยาตัวนี้ พันหยาครับพี่น้อง ใหญ่มันไหนครับพี่น้อง โอ้ยใหญ่ตัวใหญ่ครับ ตกใจตกใจครับเนาะ งามครับตัวนี้ งามนะครับพี่น้อง งามอยู่นะครับ ใหญ่ก็โตงันนี่ครับพี่น้อง สองโตครับเนี่ยปลามาละสองครับ ยามก็ โอ้ย เครื่องโลครับตัวนี้ เครื่องโลมีครับ เครื่องโลได้อยู่ โอ้เนี่ยปลาครับก็ได้กิน เดี๋ยว ระเบิด ข้าวหนึ่งเนี่ยเขียด ตุนไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยปลาเนี่ยปลาครับผม เนี่ยลูกปลาปลากระเดิด นี่ผมเห็นน้ำมันไหลครับผมน้ำไหลออกตรงนี้ใส่ไป เป็นเงี้ยเขียดนะครับ โอ้ น้ำไหลออกนี่นะครับพี่น้อง ปลา แล่นพรวดพราดพรวดพราดอยู่นะครับผม โอ้ย กินครับผม บ่อยู่ครับ โอ้ หลุดครับนี่ เบ็ดมุดน้ำเลยครับพี่น้อง หัว <laughs> ขี้ตะไคร่เกาะเลยครับ โอ้ หลังนี้อยู่ครับผม หลังนี้อยู่ครับ โอ้โห อยู่ครับผม หลังนี้อยู่ครับ หลังนี้อยู่นะครับพี่น้อง หมานแล้วครับผม หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตัวนั้นหลุดครับผม ขี้ตะไคร่เกาะเลยครับพี่น้อง เงียเขียดนะ เงียเขียดครับผม เงียเขียด <laughs> เงียเขียดนะครับพี่น้อง กินสองหลังคู่ <laughs> หลุดครับผม ถ้ามันคล้องได้มันอยากจะหลุดครับพี่น้อง ก็เลยพยายามบ่อยากให้มันคล้อง แหวกป่องใหญ่ๆครับ อ่า หนึ่งละ เขียดตัวหนึ่งละ ก็เงียบไปนะครับผม กินดีอยู่ครับผม แต่ว่าปลาบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ฮอยกินครับผม กินรัวเลยครับผม สามสี่หลังสุดท้ายหมู่นี่ครับผม นี่ก็กินนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ปลาเท่าไหร่นะครับผม กลางคืนนี่ คืนนี้นะครับ เป็น ผมมาเป็น น่าจะเป็นเจ้าแรกครับผมที่มาใส่นี่ เพราะว่าฮอยแหวกฮอยหยังยังบ่มีครับผม ตอนหัวน้ำขึ้นปลากินดีนะครับผม ก็ได้บ่กี่โตครับผม ปลาสักห้าหกโตครับผม ผลงานบ่ประทับใจครับมื้อนี้ครับผม ก็เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจให้นำนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมทุกๆท่านก็ได้ เอ่อ เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพรานสันครับผม กันหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม อืมก็จากลาเพียงเท่านี้แหละครับผม นี่ก็ได้ครับบ่ค่อยได้ปลาครับผมมื้อนี้ได้น้อยครับผม ผลงานบ่ประทับใจนะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าบ่ประทับใจครับผม เดี๋ยวถ้าได้ตื่มจั่งใดเดี๋ยวก็สิเอาไปเฮ็ดหน้าปกให้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบเรื่องนะครับผม ครับฝากเพียงเท่านี้ครับผม